สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ CodeKids LearningWithCoding เพราะทุกการเรียนรู้สามารถ coding ได้นะคะ พบกับอ้อมวัชราพรดอนแสงค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ สิ่งที่เราจะมาพูดในวันนี้คือเรื่องของโลกค่ะ ก็จริงๆแล้วเอ่อวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยอ้อมได้ติดตามข่าวจากทาง Twitter นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของไฟป่านะคะ ที่ Amazon นะคะ ก็เป็นข่าวครึกโครมเลยค่ะ ในในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ว่าเกิดไฟป่าได้ยังไงในเมื่อ Amazon เนี่ยเป็นป่าที่ค่อนข้างชื้น แล้วก็การเกิดไฟป่ามันค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าขั้วโลกเหนือใช่ไหมคะ น้ำแข็งนี่ละลายนะคะ แล้วทำให้เอ่อสัตว์นะคะ ที่อยู่ขั้วโลกเหนือเนี่ยต้องเสียชีวิตลง เพราะว่ามันไม่หนาวแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวของน้องมาเรียมนะคะ อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยที่น้องได้ได้จากเราไปแล้วนะคะ ก็มันก็เป็นข่าวที่ที่สะท้อนให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างว่าเราต้องร่วมมือช่วยกันที่จะลดภาวะโลกร้อนเหล่านี้ได้แล้วนะคะ ก็ก็เกิดแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งก็คืออ้อมก็ได้แบบพออ่านข่าวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้แล้วเราต้องต้องบอกกับทีมของเรานะคะโดยการที่ก็เริ่มที่จะบอกกับทีมทางทีมว่าเวลาจะทำบทความหรืออะไรเงี้ยค่ะอยากให้สอดแทรกเรื่องนี้ไปด้วยนะคะโดยเริ่มจากอ้อมในวันนี้เลยนะคะแล้วก็เอ่อเวลาสอนเด็กนะคะอันนี้บอกกับคุณครูว่าให้ยกเคสเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมขึ้นมานะคะว่าสิ่งแวดล้อมเป็นแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็มันประประดับเออมันมาประยุกต์ใช้ได้ยังไงนะคะคืออ้อมอาจจะแบบพูดข้างกูกูกากาเพราะว่าระหว่างนี้ก็อ่านบทความที่แบบเป็นภาษาอังกฤษด้วยที่จะมาอธิบายให้ฟังว่าเออเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็วันก่อนนะคะจำไม่ได้ว่าเคยอ่านบทความไหนมาก่อนซึ่งบทความนี้นะเขาได้บอกว่าเด็กในยุคเจเนอเรชันใหม่เนี่ยเขาจะให้ความสนใจในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะเพราะว่าข่าวข่าวที่เขาเจอมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเดี๋ยวก็มีไฟป่าเดี๋ยวก็น้ำแข็งขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ละลายนะคะทำให้เขาเนี่ยได้เกิดแรงผลักดันที่อยากจะรักษาโลกโลกของเราไว้นะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมามันเป็นสิ่งที่ยุครุ่นของเราในสร้างมันขึ้นมาแล้วเป็นสิ่งที่พวกเขาจะต้องต้องรับผลกระทบเหล่านี้ซึ่งถามว่าแฟร์ไหมก็จริงๆเราก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าเราต้องเริ่มช่วยกันได้แล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยก็ ทางด้าน CodeKids เองก็ได้พูดกับทางฝ่ายของสถานที่จัดงานว่า เราจะสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างนะคะก็ ตกลงกันแล้วว่าเราจะมีแบบอาหารเบรกที่ ที่ให้หยิบ ให้เด็กหยิบเองเหมือนคานาเป้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่ออาหารให้น้องตักเองแล้วก็เราจะไม่พยายามที่จะใช้ถุงพลาสติกหรือว่ากล่องพลาสติกในการทานอาหารนะคะแล้วก็จริงๆเราอ้อมชอบไปสอนนักเรียนนานาชาติเพราะว่าน้องๆนานาชาติเนี่ยเขาเขามีกระติกน้ำเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเวลาเขามาเรียนเขาก็จะมีกระติกน้ำของเขาเองอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ดีแล้วก็อยากทำต่อนะคะแล้วก็ จะเริ่มโครงการนี้ในเดือนหน้านะคะก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของ CodeKids ที่จะช่วยกันนะคะเพราะว่าเราเป็น educator แล้วก็เป็นสถาบันการสอนเรื่อง coding เราเจอเด็กอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราที่เรา เป็น educator ให้ความรู้เรื่อง coding แล้วก็ต้องสอดคล้องกับเรื่องของการรักโลกด้วยในขณะที่เรากำลังสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆเปิด mindset ให้เด็กเรียน coding เราก็ต้องฝึกให้เด็กมีความคิดที่จะรักษาสภาพแวดล้อมเหล่านี้คือก็เก่งด้วยแล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็ เทคโนโลยีมันไปไกลมีฮาร์ดแวร์มีอุปกรณ์ gadget ต่างๆมากมายอ่ะเด็กก็ต้องรู้จักใช้แล้วก็ จะดีกว่าไหมที่เอาใช้เทคโนโลยีเอาเทคโนโลยีแบบเหล่านี้อะค่ะไปช่วยสนับสนุน ที่จะรักษาโลกเราเอาไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปอ่านประวัติของออกซิเจนเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าออกซิเจนเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย หนึ่งก็ได้มาจากป่านะคะกลางคืนต้นไม้จะคายคาร์บอนไดออกไซด์เวลาคนที่ออกกำลังกายหรือวิ่งที่สวนสาธารณะกลางคืนจะหายใจไม่ค่อยออกเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แต่ถ้าที่ดีเนี่ยก็เป็นตอนเช้าเพราะว่าเขาจะคายออกซิเจนออกมานะคะหรือแม้แต่สาหร่ายทะเล ก็เป็นตัวผลิตออกซิเจนให้กับพวกเราในการหายใจ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีป่า ระบบนิเวศก็จะเปลี่ยน พอเราไม่มีป่า เราก็จะไม่มีออกซิเจน เราทิ้งพลาสติกอะไรต่างๆ ทำให้ระบบนิเวศใต้น้ำเปลี่ยน เราก็จะไม่มีสาหร่ายเพราะไม่มีสาหร่ายเราก็จะ ไม่มีอากาศหายใจ นะ แต่ก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถผลิตอะไรบางอย่างที่ช่วยเหลือให้เราได้หายใจได้ง่ายขึ้นหรือแบบว่า ทางญี่ปุ่นเราเคยได้ยินข่าวช่วงหนึ่งที่เขาเอาออกซิเจนในยุคนั้น ราชวงศ์นั้นนะคะใส่กระป๋องแล้วก็ ขายกันก็มีเหมือนกันนะ แต่ก็เชื่อว่าอนาคตเราจะใช้ชีวิตอยู่ได้เพียงแต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะคะเราควรจะรักษาระบบนิเวศที่เราได้เกิดขึ้นมาในในพื้นดินแห่งนี้ให้ให้คงอยู่ได้มากที่สุดนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะเอาหลักการคิด computational thinking การคิดเป็นระบบเนี่ย มาช่วยสนับสนุน ให้เด็กรักษาสิ่งแวดล้อมได้ยังไงบ้างนะคะ ในมุมอ้อมเองเนี่ยก็ต้องปลูกฝังแต่ทางทีมงานเลยจนไปถึงเรื่องของหลักสูตรการสอนให้เขาฝึกคิด รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างที่สองก็คือระหว่างที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องฝึกนิสัยให้เขา รู้จักรับผิดชอบนะคะในการกระทำแล้วก็รู้จักรับผิดชอบในตัวเองรู้จักรับผิดชอบส่วนรวมเช่น ที่บ้านที่โรงเรียนสังคมแล้วก็ประเทศแล้วก็โลกนะคะ แล้วก็การใช้ computational thinking ในการคิดเป็นระบบ เช่นสมมุติว่า เราสามารถเอา computational thinking ไปบวกกับ design thinking ได้นะ เช่น ปัญหาเราตอนนี้มีอะไรบ้างมีปัญหา น้ำแข็งขั้วโลกเหนือกำลังละลาย ไฟไหม้ป่าอเมซอน แล้วก็ ลดใช้ถุงพลาสติก มาเรียมเสียชีวิตจากการที่มี เศษพลาสติกติดอยู่ไปอยู่ในลำไส้นะคะ แล้วก็แยกออกมา pattern ออกมาคือข้อที่สองแยกออกมาเป็น pattern ว่าอันไหนด่วนสำคัญอะไรนะคะซึ่งมันสำคัญหมด แล้วมันก็ใกล้ด่วนแล้วคือไม่ใช่ว่ามันไม่ด่วนนะมันใกล้ด่วนแล้วคือถ้าเราไม่ตัดสินใจทำอะไรตั้งแต่วันนี้ มันจะยิ่งเละไปกว่านี้แน่นอนนะคะ เราก็มามองว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ณตอนนี้ก่อน สิ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้คือหนึ่งลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะอันนี้ขอชื่นชมห้างสรรพสินค้าหลายๆที่ เอ่อร้านขายของชำที่เขาไม่รับใช้แบบไม่ให้คือแบบเด็ดขาดอะไม่ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกเลยอะเอออันนี้ดี เอ่อและสิ่งที่เราทำได้เลยคือเรา เราก็ต้องสอนให้เด็กไม่ใช้ถุงพลาสติกด้วย หลอดนะคะ ทำไมต้องกินทำไมต้องดื่มน้ำแล้วมีหลอด ไม่ใช้หลอดได้หรือเปล่านะคะกินจากแก้วนะคะกลัวแก้วไม่สะอาดทำยังไงจะให้มันสะอาดนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ list ออกมาว่าเออเราอะไรที่เราสามารถทำได้ทันทีและอะไรที่เราสามารถทำได้พร้อมกันนะคะ ไปข้อที่สามคือ algorithm design ถ้าเราจะแก้ปัญหานี้เนี่ยเราจะต้องเกิด action อะไรบ้างถ้าเอาย้อนกลับไปข้อเมื่อกี้คือเริ่มจากการที่เราบอกเลยว่า ให้เด็กๆเนี่ย เอากระติกน้ำของตัวเองมาด้วยแล้วก็ ทางทางทาง CodeKids เองก็จะเตรียม แก้วน้ำไว้ให้สำหรับเด็กๆนะคะจะได้ไม่ต้องใช้แก้วพลาสติก อาหารก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเราอาจจะทำเป็นแบบบุฟเฟ่ให้เด็กๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็หาจะให้เด็กๆเอา เอ่อ กล่องอาหารของตัวเองมานะคะ หรือทางเราก็จะ offer ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะเกิด action อะไรขึ้นใช่ไหม หนึ่ง ข้อดีของการที่ เด็กๆเอาสิ่งเอาสิ่งสิ่งของที่จำเป็นของตัวเองมาเช่น กล่องอาหาร กระติกน้ำ เด็กๆจะได้ฝึกการรับผิดชอบของใช้ส่วนตัวของตัวเอง สอง เวลาอาหารนะคะ เวลามันอยู่ในกล่องแล้วเด็กกินไม่หมดก็คือไม่กิน บางคนน่ารักมากหอบกลับบ้านนะคะ คือโค้ชคิดให้ของกินเยอะไง ก็จะดังนั้นเนี่ย เด็กที่ถ้าเราทำเป็นบุฟเฟ่ต์เป็นลายบุฟเฟ่ต์เด็กก็ตักเท่าที่ตัวเองกินอ่ะ อืม คนไหนกิน คือถ้ามันปกติมันอยู่ในกล่องแล้วมันมันมันกินไม่หมดมันก็คือต้องทิ้งอ่ะ หรือเพื่อนจะช่วยกินก็ไกลอยู่ เด็กบางคนบอกว่าหนูไม่อยากกินของที่คนอื่นกินแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการทำเป็นลายบุฟเฟ่ข้อดีเลยคือเด็กก็จะกินเท่าที่กิน คนไหนกินจุหน่อยก็อ่ะก็ถั่วๆไป ซึ่งเด็กกินน้อยมากนะคะ น้อยมาก หรือแม้แต่อาหารเบรกเหมือนกันนะคะ กินเท่าที่ตัวเองไหว ถ้าอันไหนไม่กินก็ให้เพื่อนไปก็ได้นะ แล้วมันจะ save cost ได้ด้วยนะคะ เรื่องพลาสติกอะไรเงี้ย แล้วก็ รักโลกได้ด้วย มันเอฟเฟกต์หลายอย่าง ฝึกความรับผิดชอบ และที่สำคัญเลยก็คือ ก่อนที่เราจะสอนเด็กเราก็ต้องสอนตัวเองก่อน ทีมงาน CodeKids เอง อันนี้ฝากบอกด้วยนะ แล้วก็ทางทางทุกคนเองก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ว่าเราต้องเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆนะคะ แล้วข้อสุดท้ายคือ algorithm design ว่า ถ้าเราทำอันนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิด action อะไรบ้างนะคะ เรามองแล้ว ว่าถ้ามันเริ่มจากตัวเราก่อน เราก็เริ่มไปที่ทีมของเราคนงานทีมงานของเราเนาะ แล้วก็นักเรียน แผ่ไปที่ครอบครัวนะคะ ครอบครัวก็มีผลที่จะต้องสอนน้องเรื่องนี้นะคะ สังคมแล้วก็ประเทศนะคะ สิ่งไหนที่ทำแล้วดีก็ work แล้วก็โน้ตไว้ และสิ่งไหนที่ทำไม่ work ก็ไม่ต้องทำต่อนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถเอา computational thinking อันนี้นะไปใช้กับ design thinking ได้ design thinking ก็คือการทำ product หรือ service อะไรก็แล้วแต่ที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ลูกค้าชอบ ซึ่งอ้อมก็เชื่อว่าการที่เรามีนโยบายแบบนี้ทำให้เด็กฝึกความรับผิดชอบ แล้วก็ฝึกให้เขามี มีส่วนร่วมกับสังคมด้วยนะคะ อันนี้ก็ อยากจะให้ผู้ปกครองทุกคน ผู้ฟังทุกคน คุณครูทุกคนนะคะ ที่อยู่ในที่โรงเรียนนะคะ ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านเนี่ย เราเริ่มฝึกลูกเรากันเถอะ ฝึกนักเรียนของเรากันเถอะ ให้เขารู้จัก รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบส่วนร่วม แล้วก็รับผิดชอบ รับผิดชอบโลกของเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ และพบกับ CodeKids ได้ใหม่นะคะ กับ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ